Check. Wait a minute. Check.
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งผมจะบอกได้เลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยนะครับผม ถ้าวันนี้ผมไม่ได้เข้า YouTube ไปและผมเห็นคลิปใหม่ที่ทาง Channel Genshin Impact เพิ่งปล่อยออกมานะครับผม นั่นคือคลิปพรีวิวของคามิสโตะ ayaka พัทพรีวิวที่ 2 คือผมน่ะได้ตัดขาดกับ ayaka มานานมากแล้วผมตัดสินใจว่าจะไม่เปิดเธออีกเลยนะครับผม เพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้นำดอกไม้
儚い人生の中で
ช่อดอกไม้ที่เต็มไปด้วย Primogem
一瞬のいとまを得たというやつだ。
ไปให้เธอ แต่เธอกลับ ไม่ยอมรับมันและหลุด rate เป็นจีน คือแบบ ayaka หักอกผมแล้วรอบหนึ่งอะถ้าผมจะไปขออีกรอบหนึ่งคือผมก็กลัวว่าเธอจะหักอกผมอีกรอบอะ คือผมกลัวว่าเธอจะหักอกของผมสองรอบติดเว้ยมันจะเจ็บปวดมากเลยนะรู้ว่าแบบหลุด rate ตู้ที่ต้องการสองครั้งติดอะ คือรู้ป่ะครั้งแรกที่ผมแบบหลุด rate คือแม่งหน้าแตกมากอะ ayaka อยากได้มากแต่หลุด rate ayaka มันไม่รับรักผมเลยอะและถ้าครั้งนี้ ayaka ยังหลุด rate ให้ผมอีกแล้วก็ เราคงต้องบอกลากันจริงๆแล้วแหละผมคงไม่ได้เจอเธอกันอีกเลยนะครับผม ayaka ในดีผมนะ ซึ่งผมบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าผมวางแผนว่าผมจะเปิดตู้เย่หลันกับคาซึฮะ วางแผนอย่างนี้เลยคือผมจะข้าม ayaka ไปแล้วไปเปิดเย่หลันกับคาซึฮะ เพราะว่ามันจะช่วยซับในทีมของผมได้ดีมาก คืออย่างแรกเลยถ้าผมเปิดเย่หลันมาเอามาเล่นกับผู้เต่าครับถ้าเปิดคาซึฮะมาโอ้โห ทุกตัวเล่นได้กับทุกตัวเลยนะคาซึฮะในดีผมอะคือแบบมันดีมากเว้ย แล้วถ้าได้ ayaka มาเล่นกับใครได้เล่นกับเฉินเหอครับจะเป็นทีม freeze นะครับผมกับถ้าเล่นกับเฉินเหอนะคือแบบ โอ้โห ทั้ง3ตัวละครเนี่ย ผมเปิดได้ทุกตัวแล้วเว้ย ถ้าสมเอ้ย ผมต้องเลือก2ใน3ตัวละครนี้เว้ยว่าผมจะเปิดตัวอะไร เพราะว่า Primogem ของผมไม่มีทางพอแน่นอนนะครับผม คือถ้าสมมติผมไม่เปิด ayaka เย่หลันกับคาซึฮะได้การันตีแน่นอน แต่ถ้าผมเปิด ayaka เย่หลันอาจจะไม่ได้ และอาจจะไปได้คาซึฮะแทน อะไรประมาณเนี้ย เข้าใจป่ะ คือแบบมันเป็นการเลือกที่ยากที่สุดแล้วในการเปิด ID ของผมนะครับผม แล้วผมก็มาอยู่ช่วง late game มาด้วย คือมันเป็นการเลือกที่ยากมากว่าจะเปิดตัวอะไรดี แต่สุดท้าย ผมก็โดน PV ของ ayaka ตกมารอบที่2แล้ว จากมั่นใจว่า 100% จะข้ามแน่นอน แต่กลับแบบกูต้องมาเปิดอีกแล้วเหรอเนี่ย กูกลัวแบบซ้ำรอยเดิมที่แบบหลุด rate เนี่ยแม่ง แต่ก็หวังว่าจะไม่หลุด rate นะ ayaka ผมหวังอย่างนี้เลยนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยหัวใจของผมคนแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลยนะฮะ มันไม่ไหวแล้วอะ โอเค ประวัติตู้อาวุธของเรานะครับผม ผมจำได้ว่าเราเปิดไปทั้งหมด 40 โลนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ เราก็มาเช็คกันอีกทีนึงนะครับ เพื่อความมั่นใจ เอ้ย ayaka เอ้ย ทำไมวะ ถ้าเองอ่ะ ถ้าเธอออกให้ผมตั้งแต่ตู้ patch 2.0 อ่ะ คือจะไม่มีวันนี้เลย วันนี้คือจะแบบเก็บเพชรยาวแล้วไปเปิดเยี่ยหลังกับคาซึฮะเลยเว้ย เข้าใจปะ ถ้าเธอออกให้ผมใน patch 2.0 แล้วไม่หลุด rate อ่ะ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอย่างแน่นอนเลยเว้ย ayaka เข้าใจปะ เนี่ย 40 โลนะครับผมกับตู้ตัวละครแล้วไม่มีการันตีด้วย มา อย่างต่ำอ่ะ คือ 40 โลถึง 30 โลว่าผมจะได้ทองเลยนะครับผม แล้วก็ตู้อาวุธคือตู้อาวุธผมเพิ่งได้ Energy ไปได้ 4 โล ตู้อาวุธ 4 โล โอเค เรามาเปิด ayaka ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าหลุด rate ก็รู้เรื่อง ก็ไม่ต้องเอาแล้วแหละ ayaka เราก็คงบอกลาเธอทั่วชาติ ทั้งชีวิตเราจะไม่เจอกันอีกเลยนะครับผม กับ ayaka นะ โอเค บอตีแรก ayaka เอ้ย ครั้งที่2ที่ผมจะมาขอเธอว่าขอให้เธอมาอยู่ในดีผม เธอจะออกให้ผมหรือเปล่า ขอโรซาเลีย เป็นไปได้ขอโรซาเลีย เพราะจะได้เอาไปเล่นกับยูล่าได้ โรซาเลีย C6 อ่ะ เข้าใจปะ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่รับฟังนะครับเกม ถ้ารับฟังอย่างนี้ขอ ayaka ด้วยได้ไหม ได้โปรดเถอะ ถ้ารับฟังกันแล้วนะเนี่ย รับฟังกันแล้วนะ เกม มา มอติที่ 60 นะครับผม ไป โอ้โห จะเอาการันตีเลยใช่ไหม อ่ะ เกมขอโรซาเลียเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย อย่างเมื่อกี้เลย thank you ขอได้ ขอบคุณมาก ขออีกได้ไหมโรซาเลีย โอเค มา มัลติที่70นะครับผม โอ้โหเล่นล่อ80โล ขอโรซาเลียเหมือนเดิมนะเกม โอ้ซายุเรียบร้อยนะฮะ อยากได้โรซาเลียเพิ่มอ่ะเอาจริง ถ้าayakaออกก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมที่ผมได้เธอมาในครั้งที่2นี้นะครับผม อ่ะมาจะออกหลุดเลทหรือไม่หลุดเลทเรามาดูกันดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมไป เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าว ไม่ ไม่ no oh my god เจ๊ โอ้โหอะไรเนี่ยกูลุ้นมากกูลุ้นมากรู้ไหมกูลุ้นมากayakaอย่าทำอย่างนี้ดิ ขอร้อง ทำไมต้องอยู่หลังๆด้วยผมไม่ไหวแล้วมันทรมานนะเว้ยมันลุ้นนะเว้ย โอ้โหayakaอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว ไม่ ไม่ no oh my god เจน
Bye bye.
และนี่ก็เป็นรอบที่2แล้วนะครับผมที่เธอหักช่อดอกไม้พรีโมเจมของผมครั้งที่2 ayaka แม่งไม่รับรักผมแล้วอะดูดิท่านผู้ชม อะไรวะ โมนา โอ้ my god โอ้ย เอ้าเปิดไปก็ได้วะเก็บถือว่าเก็บโลแล้วกันนะครับผมอ่ะโลที่12แห่งเอ้ย โอ้ขอบคุณนอตาเลีย โมนา ว่าทำไมวะ วายอ่ะทำไมอ่ะ โอ้โห อ่ะโลที่22 The Bell โอ้โห แม่งเอ้ย ayaka เอาอีกแล้วนะรอบที่2แล้วที่เธอแบบหักอกผมมันเนี่ย โดนหักอกรอบที่2แล้ว อ่ะมาแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะฮะ แม่งเอ้ย อ่ะโลที่32แล้ว เรียบร้อยนะครับผม เย่หลันการันตีหรือไม่ก็คาซึฮะการันตีแล้วตอนเนี้ย โอ้โหลาเซอร์ กูขอโรซาเลียได้ไหมอะ โอเคนะครับผมหมดแล้ว มีตุโลฟ้าอยู่นิดนึง โอ้ยแม่งเอ้ย โอเคนะครับท่านผู้ชม โมน่า โมน่าว่ะ ซายุกลุ่มดาวที่1นะครับผมโอเค โรซาเลียกลุ่มดาวที่3แล้วขาดอีก3ตัวแล้วโรซาเลียอีก3ตัวก็ได้นี่นะลดความเสียหายกายต้านทานกายภาพ 20% เนี่ย แล้วก็จะได้โรซาเลีย ลาเซอร์ C2 โมนาเอ้ยได้มาทำไมวะเนี่ย โมนามันใส่อะไรได้บ้างวะไออาวุธเนี่ย โมนาใส่อะไรอะลอสเหรอ ไม่รู้ว่าโมนาใส่แล้ววะใส่ล็อบไปก่อนแล้วกันเพราะว่ามีสมุด5ดาวเยอะมากเลย artifact ก็ไม่รู้นะว่าเล่นอะไรดีแม่งเลย เอาขอกาชาสักหนึ่งเม็ดแล้วกันนะไหนๆก็มาแล้วขอกาชาสักหนึ่งเม็ด แม่งเฮ้ยโมนามาทำไมวะ
これが運。
ถ้าจะไม่ถึงของสวรรค์มีด้วยนี่ด้วยใช่ไหมอันนี้ไงเมื่อสร้างวัตถุเลื่อนขั้นอาวุธจะมีโอกาส 25% ได้วัตถุ1ชิ้นไปคืนใช่มันจะดีมากเลย โอเคมาสุ่มอีกสักทีนึงแล้วกันนะครับตู้อาวุธไอ้ตู้ฟ้า โอเคเรียบร้อย หมดนะครับผม <sighs> วันนี้อะไรวันนี้ayakaแม่งไม่ยอมรับรักอะ แซดมากเลยท่านผู้ชม ผมเราแซดมากเลยตอนนี้ โอ้ย ทำไมเนาะ ทำไมเนาะ ทำไมแกถึงทำกับฉันอย่างนี้เกม โอ้ยมันเจ็บปวดมากเลยรู้ปะ คือayakaก็ไม่ได้ ถ้าเปิดได้มาก็ถือว่าดีแต่แม่งก็ไม่ได้ โอเคเยหลัน ก่อนอื่นเลยผมเชื่อมั่นว่าแพท 2.7 น่ะเยหลันมาแน่ๆเอ้ยยังไงก็มาแล้วเยหลันกับคุคิชิโนบุแล้วก็อี rerun อีกแพทหน้าน่าจะเป็นของโยมิยะมั้งกับอิโตะให้ผมเดาไม่ก็อิโตะกับคลีนี่เท่าที่ผมเดานะว่ามันจะเป็นแบบตัวละครประมาณเนี้ย แล้วก็ 2.8 คาซึฮะอาจจะมา 2.8 ซึ่งผมก็จะมีเวลาฟาร์มเพชรมันเยหลันมานะครับผม ก็ตามนั้น เฮ้ยคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชม ใครเปิดได้ayakaก็คอมเมนต์ได้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับผมละอิจฉาเพื่อนๆจริงๆแต่ว่าที่เปิดได้ayakaเนี่ยไม่เลย งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
名月や
มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
夜を独歩す傍らに
สวัสดีครับ
悪竜バス。